ดูความคืบหน้าอีกหนึ่งคดีนะคะที่เกิดขึ้นที่จังหวัดฉะเชิงเทราหลังจากที่มีเด็กหญิงอายุ 14 ปี เสียชีวิตภายในบ้านพักนะคะล่าสุดวันนี้ก็มีพิธีฌาปนกิจศพที่วัดโคกพนมดีช่วงเวลาประมาณ 16 นาฬิกาที่ผ่านมาทางผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีก็อยู่ในพื้นที่ด้วยนะคะเราไปติดตามบรรยากาศทั้งหมดจากรายงานสดของคุณรวีการแก้ววิจิตรกันเลยค่ะ
พิธีฌาปนกิจศพเด็กหญิงวัย 14 ปีที่จังหวัดฉะเชิงเทราก็ได้เริ่มขึ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะท่ามกลางบรรยากาศที่เต็มไปด้วยความโศกเศร้าค่ะส่วนความคืบหน้าคดีนะคะทางตำรวจภูธรบ้านโพก็ได้นำหลักฐานที่ตรวจพบส่งไปยังสถาบันนิติเวชวิทยาเพื่อทำการเปรียบเทียบกับ DNA ค่ะซึ่งหากพบว่ามีความเชื่อมโยงนะคะก็จะดำเนินการออกหมายจับทันทีค่ะ ญาติและผู้เป็นแม่รวมทั้งเพื่อนและครูอาจารย์ของเด็กหญิงอายุ 14 ปีเดินทางเข้าร่วมพิธีฌาปนกิจศพอย่างต่อเนื่องเพื่อร่วมแสดงความเสียใจในการจากไปของเด็กหญิงอายุ 14 ปีที่เสียชีวิตภายในบ้านตำบล 11 ศอกอำเภอบ้านโพจังหวัดฉะเชิงเทราโดยผู้เป็นแม่ยังคงรู้สึกเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นและไม่ขอให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนแต่อย่างใดเพราะอยากให้รอข้อมูลจากทางตำรวจ ขณะที่ช่วงสายที่ผ่านมาพันตำรวจเอกชิดพลยืนยาวผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรบ้านโพได้เร่งจัดชุดทีมพนักงานสอบสวนนำหลักฐานวัตถุพยานในจุดเกิดเหตุและตัวอย่าง DNA ที่เก็บรวบรวมจากผู้ต้องสงสัย 20 คนที่เกี่ยวข้องกับทางคดีนำไปพิสูจน์ผลเทียบเคียง DNA ที่พบคราบอสุจิบริเวณเสื้อของผู้ตายณสถาบันนิติเวชวิทยาโดยจะมีการสอบปากคำแพทย์นิติเวชเพื่อนำมาประกอบในการออกหมายจับคนร้ายที่ก่อเหตุในครั้งนี้ด้วย ล่าสุดนะคะก็มีรายงานว่าทางผู้บัญชาการภาค 2 จะลงพื้นที่มาติดตามคดีที่สถานีตำรวจภูธรบ้านโพด้วยค่ะซึ่งหลังจากนี้หากมีความคืบหน้าทางทีมข่าวไทยรัฐทีวีจะรายงานกลับไปยังสถานีค่ะรวิการแก้ววิจิตรรายงานค่ะ
ค่ะขอบคุณคุณรวีการด้วยค่ะ
ครับ